สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม ของจริงต้องคล้องพระครับผม
ไม่ดิ
สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม ทางนั้นแม่น
ครับลุงฝนวิถีอีสานครับผม
ครับผมมื้อนี้สิมาหยังลุงฝน
โอ้ยเบิ่งขวยหนู
เบิ่งควายหนูครับเบ้ยนี่ไหมครับควายไหม
ปลา
ควายกินในไม้เลยนี่
ขุดหนูครับผม
หาคุณหนูกับลุงฝนเนาะ
เชือก
<coughs> นี่ครับผม พากันมาหาขุดหนูครับลุงฝนมาเบิ่งหาเบิ่งแปลวกันนะ
หาเบิ่ง หูได้ถึงมันใจกัน
นี่ครับผม
ขี่ซะขี่ซ่าอีนี่
โอ้ยจีจีไม่ไหมเลยนี่ ดมมึงกันนะ
คุณได้ล่ะ
นี่ครับ นี่ครับผมติดตามมาลุงฝนเนาะ เพียงใดเป็นตะมี่บอกกล้องฮะ
หัวจะขุดหัวจะนี่กินมือขึ้นตัว
เออนั่นแหละสิก้นตัวนี้ละไปไปหากันนี่ละนี่
โอ้แม่ง
โอ้แม่งเบียร์แม่งเบียร์แม่งท่องหน่อย ขุดตัวนี้เนาะไปเนาะลุงฝนเนาะ
โอ้ไม่ต้องไปด้วย
เออนั่นละติดตามติดตามพี่น้องติดตาม ติดตามมาลุงฝนเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเบิ่ง
นั่นนี่ โอ้ตกผงอ่ะพี่น้องเอ้ยบัดเนี่ย แม่ง ผงเมื่อกี้เลยแต่ว่า
นี่ไปอีกวัน
มีห้างจังน้อยหนึ่งโอ้ยมันวิ่งไปแล้วเนาะ อันนี้ครับผม เอาไปทางไหนอีกบัดอืม
โอ้ไม่ใกล้น้ำเสียงตีปากเด้อ
ป๊าดตัว มันขุดบนงานหน้าพอดีพี่น้อง ไปแล้วบัดนี้ อืม
อย่าเผลอเด้อ
เอ้ยเดี๋ยวเอาบักจกตามอีกทีบัดเนี้ย
มีแถวบ่ทางนั้นอย่าเผลอเด้อ
พูด เอาตานไปอีกตานไปอีกเอา
มาจอดกันครับ มีบ่เนี่ย
ตามมาด้วยกันอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอก
อย่าบอกอย่าบอกไกลๆ
ถอยนะครับ บ่อยู่หนีไปอยู่หันอยู่ไส
ยังไงอยู่หัน หาขุดจนวิ่นนี่เลย
ใส่ควายนั่น
หลายหู้แล้ว
ควายนั่นทั้งหลายเขาก็อันนี้
เที่ยวเที่ยวที่เขาอยู่
ตัวนี้ก็ว่ามันเที่ยวกัน อืม เที่ยวคือกัน มันจะมีบ่ลุงฝน นะ ลุงฝน
โอ้มีเสีย
มีแท้เจ้าสิอยู่หม่องใดเห็นบ่
อยู่หม่องใด อยู่หู้ใด
โอ้ยหูก็หน่อยลงหน่อยลงแทนนี่เป็นจะสุดแทนนี่มองดีไหม อัดอยู่ดิล่ะ
อ้วนบ่
ห้อยก้นขี่อัดไปเรื่อยอยู่นี่
อืมอืมอืมเอาไปเรื่อยๆ หูเพื่อนเงยแล้ว ขี่กล้วยต้องขึ้นที่ต้น
บางในนุ่งเขียวเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ว่าคิดว่าสิได้
ฮะ
คิดว่าจักเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์นี่บ่ทันนี่
ว่านี่ว่า
เดี๋ยวมาพี่
ผู้แยกไปนี่ตัวนึงตัวนึงไปพี่
โอ้สองหูอีก
เอาไปหาหูมันสุดก่อน
หูไหน
เอาไปปูทางใดขึ้นเนี่ยพี่น้อง
เออ ตามไหม
ตันตันตันไม่อัก เฝ้าแตะเปียวอย่างเดียวติเลย
ตัวนี้จะไปหาหูตัวนี้เอามันสุดตัวนี้ก่อนเนาะ ไปหากันมันสุดก่อนเนาะคนเนาะ
โอ้ยบ่อยู่หรอกบ่อยู่บ่อยู่ เห็นหางไป
มันมันอัดไปอยู่อ่ะ มันคนนี้ไปกันดิ
นี่นี่นะ
แมน มันคนนี้ไปกัน ผมเลยว่ามันคนนี้ไปกัน
ตามนี้
ได้เลยได้เลย
คนกัน จกมาจกมา
ใส่ป่ะ
อยู่ในทุ่งนานี่แหละใช่ไหม
ออกมาเป่าแล้วรัดหูเด้อ
เห็นอยู่นี่แหละ เห็นมันมันอ่อนอ่อนไม่เหลืออยู่
ก้นแล้วก้นอีกก้นอีกก้นแล้ว นี่หนูหน่อยอีกตัวใครเนาะ โอ้ยขึ้นนี่ละพันสักเลย
อืมแค่นี้
ไม่ใช่เขาเอาไปกินแล้วเหรอครับ
แม่นครับ อย่างตะโคไปกินคือว่าล่ะ
อ้าวกินเดี๋ยวข้องเที่ยวแปลนไปหนึ่ง
เออ เที่ยวอยู่ตอนสิอยู่หูใดเฮาบ่จัก บ่มีหูนี่เฮาก็เอาหูไหม
พุ่นแยกไปต้องพุ่น
ห่วย เข้าไปตะพื้ตะพื้แท้นี่
พุ่นมันเที่ยวพุ่น
มาหมอมันสิอยู่อ่ะ นี่เดี๋ยวเราตั้ง
อุ้ย
เอาสองตัวสองตัว เอาเอาตันตัน
ตันเอา
บ่หมกโจกเรียกโจกของร้อน ถือกันเด้อ มาทาปีเอ้ยเสียเสียของมันมัน
การของพวงรถมันตัวตัวไง
แต่มันร้อนกับตอกเขาน้ำหมกโจ๊กกัน
เอามัน ใส่ไว้ บัว
คุณไหม
หนาวบวมว่าอย่างนี้
เบี่ยง
บวมเรา
ลุงสี่คือว่าไปน้ำโควิดเบิดว่ะ
โควิดมันไม่กล้ามาหา
โควิดประกาศมาหา
มันร้อน ขนาด เหล้าขาวเนี่ยเทลงไปมันก็ร้อนคอแล้ว ก็เลยหาย โควิดตาย
อยู่แท้อยู่นี่ล่ะ เห็นดีป่ะ
นี่เขียวดอกนำมาเลย
อยู่แท้อยู่แท้
โอ้ยไหนส่วนบุญอยู่เพี่ย
บอกไปบอกเลย
เย่
เห็นแรงใส่เลย
ส่วนบุญอยู่เนี่ยแปลว
อย่างนั้นเลย ควรหากินหัว
อืม นี่แปลวเที่ยอะไรนี่ มันจะว่ามีหมองแว่หมองอื่นอีกวะ
มันจกถามอีกไป บ่ใส่ไปนะพุ่นเออ
ร้อนปะร้อนต่อเขา
นี่
ต่อเขาเขา
เดี๋ยวมัน
อยู่แท้อยู่แท้อยู่นี่ล่ะ
มันก็พุดอันตัวนี้ไหม
มันออกมาเลย
มันกำลังอันไว้อยู่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นหางแล้วเฮ้ยเฮ้ย
เบิ่งเปียวเบิ่งเปียว
เฮ้ยเฮ้ยบ่มีแปลวบ่มีแปลว
อุดไว้
อุ้ยเปียวอุ้ยเปียวอันนี้มันขวด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องต้องว่า
ตัวนี้ซื้อ
งานบ่หาเจียวมันเหลียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นเห็นเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
จับหางเอาเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา เอาลูกอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนั่น
สอง ไปอีกอยู่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกมีอีกมีอีก
โอ้
เอาสุดไปอีกมีอีกมีอีก
ยโชว์โชว์พี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แล้วไม่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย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 
อีกแล้วอีกแล้ว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอา
เอา
อีกแล้ว
ใส่ใส่ถุงใส่ไปตัวนั้น
ถุงบอลในไทยบอลในไทย
เอาไปล้างหนูเราเอาเอามาเอาตัวนี้ตัวนี้สับหางไปแล้ว
โอ้โห
ถุงก็กลับแล้วเตะถุงอ่ะ
เปิดเปิด
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเออเออ
พี่น้องครับผมไม่อยากโตครับผม
แม่งอีกครับแม่งอีก
ว้าวอยู่อยู่อยู่กันแล้ว
ระวัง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 เด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ถุงก็กลับแล้วเตะถุงเขียว
เอาแล้วพี่น้องครับผมโอ้ย
ทุกเกี่ยวไปใส่
ระวังระวังระวัง
ไปขี่มาเมื่อกี้นี่พี่น้องครับ
เฮ้ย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 ครับครับ
เอาใจเย็นเอาใจเย็นนั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่
ถุง
นั่น
นี่แม่นี่นี่
เขียวกลับแล้วเตะถุงเขียวอ่ะ
อย่าอย่า
ตัวนี้แม่นี่นี่
เอาพี่น้องครับอ๋อมันกัดแล้ว
เอาถุงเขียวมาบ่
ตัวนี้แม่นี่ครับตัวนี้แม่
สู่ไหม
ของเก่าไหม
นี่นี่ เฮ้ยตัวนี้
มันสู่แล้ว
ถุงใส่ปากกันนะ
แม่นี่นี่ตัวนี้ลูกนี่เนี่ย
จับมา
ควายนะอย่ากำแห้งเลย
เฮ้ย เอาเอาตัวนี้ไปพื้นเถอะ
เอาใส่ถุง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 
บ่กำข้อ
เอาตัวนี้ไปพื้นถือ มันตายแล้วเนี่ยเอาฝนถือไว้
เอาใส่ถุงใส่ถุงครับ
บ่ตายดิ
เอาตาเอาถุงมามาสัก
ตายตายตายดิ
เอาถือไว้เอาถุงมาเอาถุงมา
ฟื้นเร็วคักดิ
ใส่ถุงมา
เอาถุงอีหลี
อันนี้บ่ถุงนี่ มันบ่แม่น
เดี๋ยวแม่มันเลยเว้ย
อย่าพาอันนี้ก็ได้พี่น้องครับรุ่นน้ำกันพี่น้องครับตอนนี้
หลายตัวอยู่เด้อหลายตัวหนูหนูขั้วเด้อหนูขั้วเด้อเนี่ย
หลายตัวได้หนูอ่ะ
หนูขั้ว
เฮ้ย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 
หนูขั้วหนูขั้วหนูขั้ว
อะไรลุงเขียวสั่งแล้ว
หัวหน้าว่ามันมีประกันเสียมาว่างเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปไกล
มา กันหน่อย เดี๋ยวอันพี่ไม่เคยจับหนูใช่ไหมนี่
จับบ่ครับจับบ่
ไม่แล้วครับผม
ชอบป่ะ ผมย่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซอย
เดี๋ยวมันกัด
เฮ้ย
จักหน่อยซอย
มือเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวครับ
จักหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วพี่น้องครับตอนนี้
อย่าปล่อยออกเด้อหูหลายดิ
เอาดิน เอาดินอัดเอาดิน
ฮะ
พี่น้องครับผมครับตอนนี้
อัดเข้าไปแล้วก้นออกจังหน่อย
บ่ปล่อยปล่อยเตะ
เอาถุงเขาเดี๋ยวถุงเขียวไปใส่เบิด
ถุงเอาไปหุ่นแบบ
ปุ่นปุ่นปุ่น
ถุงเอาไปเลยติ
อ๋อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไป
ไปเอาถุงไปเอาถุง ไปเอาตะวัน
ไปเอาไปเอา
เนี่ย
มันหนูหลายตัว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่ารออย่ารอครับเดี๋ยวมันจะตายมันมัน
เฮ้ย เอาตายจังได
มันสิออกมันแม่นอย่างดอกเอาถุงซะก่อน
กัดเห็นหนูรูเขามากันบ่เห็นหนูพากันถอยหนีถอยหนี
เออก็หัว
มาว่า